ขณะที่สหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับพายุหิมะนะคะแต่ว่าทางตอนบนของประเทศไทยค่ะต้องประสบกับปัญหาภัยหนาวค่ะโดยหน่วยงานต่างๆเร่งแจกจ่ายผ้าห่มและ เครื่องกันหนาวให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ประสบภัยหนาวให้กับประชาชนนะคะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะเพราะว่าสภาพอากาศในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมแรงซึ่งอาจจะกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในระยะนี้ด้วยค่ะ ที่จังหวัดน่านทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามอบผ้าห่มให้กับชาวบ้านทุ่งผงตำบลทุ่งสีทองอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นและเตรียมรับกับสภาวะอากาศที่หนาวเย็นฉับพลันอุณหภูมิลดต่ำลง หกถึงสิบ องศาเซลเซียสในช่วงวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงรายนะคะที่เร่งเตรียมแผนรับมือภัยพิบัติหนาวระลอกใหม่โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายประสานไปยังโรงพยาบาลประจำตำบลให้เตรียมรับมือผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจที่จะเพิ่มขึ้นในระยะนี้ขณะที่ภาคเอกชนก็เตรียมนำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวไปมอบให้กับเด็กคนชราและผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ต่างๆด้วยค่ะ ส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือชาวบ้านในตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเลยต้องก่อไฟผิงเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายหลังจากที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะเฉลี่ยมีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อช่วงเช้านี้นะคะวัดได้ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูหลวงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประกาศเตือนให้ชาวบ้านดูแลสุขภาพและสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายพร้อมทั้งระมัดระวังเหตุเพลิงไหม้จากการจุดกองไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นในช่วงนี้ค่ะ ไปกันที่จังหวัดมุกดาหารนะคะมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างเลือกซื้อเครื่องนุ่งห่มกันหนาวที่ตลาดอินโดจีนกันอย่างคึกคักหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนว่าอุณหภูมิจะลดลงอีกขณะที่สภาพอากาศโดยทั่วไปของจังหวัดมุกดาหารมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสและมีลมแรง ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดตำรวจภูธรภาคสี่มอบเครื่องกันหนาวแก่เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรหนองแวงโคหนองแวงควงนะคะอำเภอศรีสมเด็จและสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่อำเภอปทุมรักซึ่งเป็นพื้นที่ธุรกันดารเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ